เจ้าถือตัวว่าเป็นใบโพธิ์อมตะ ถึงกับไม่เกรงกลัวฟ้าดิน
<laughs> นี่เจ้าพัดเน่า ไปจี้ใจดำคนอื่น ระวังจะถูกฟ้าผ่าตาย คนเขาเป็นถึงลูกรักสวรรค์ มึงคนสวยของกูมา เขามาจริงๆ กูไม่ได้เพ้อไปเองใช่ไหมมึงเห็นเหมือนกันหรือเปล่าวะ
เออเห็น มึงจะไปไหนวะ
กูจะไปทำให้ตัวเองมีตัวตนในสายตาเขาน่ะสิ มึงอยากตายเหรอ แสงเต็มฟ้าขนาดนั้นอยู่เฉยๆอย่าไปเป็นภาระ
จริงด้วยมึงเห็นไหมวะ คนสวยของกูยังกับนางฟ้า
สวยตอนหัวเราะฮ่าฮ่านั่นสวบหัวมึงได้เลย
ปากหมา
อย่ามาเรียกข้าว่าพัดเน่า ข้าไม่เคยเน่าจอมปีศาจปากเสีย เฮ้อลูกรักสวรรค์แล้วอย่างไร ข้าไม่กลัวฟ้าผ่าทีสองที ถ้าเสียงมันไม่หนวกหู ข้าก็อยากจะเล่นกับมันสักหน่อย
ได้ถือว่าเจ้าแน่ จอมปีศาจผิวบางอย่างข้า ถูกสายวัชระฟาดใส่พันปีพอแล้ว ข้าไม่กล้าอวดเก่งหรอก
เรื่องที่เจ้ามาหาอาคาทีถึงที่นี่ ข้าจะต้องเก็บไปชมเจ้ากับอัศราดีๆเสียหน่อย ไม่ต้องซาบซึ้งข้า ข้าก็เป็นคนจิตใจดีแบบนี้แหละ
เจ้าจอมปีศาจชั้นต่ำ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ฝากไว้ก่อนเถอะ
เจ้าเกิดบนดวงจันทร์ ข้าเกิดในป่าปีศาจ เจ้าอยู่สูงกว่าข้าแค่นี้ก็ต้องอวด ข้าไม่สนดวงจันทร์ของเจ้าหรอก ใหญ่เท่าหน้าเนื้อใจเสือ
จอมปีศาจโง่ ถูกด่าแล้วยังไม่รู้ตัว ถ้ายายเฒ่านั่นด่าข้า ข้าจะโบกนางให้ปลิว
หายายเฒ่านั่นด่าข้ามิน่า ข้าถึงรู้สึกว่าเสียงนางแปลกๆไม่ได้ ข้าต้องตามไปด่าคืน เดี๋ยวคุณ รอเดี๋ยว ผมไปด้วย ผมจะไปช่วยคุณด่า ไอ้กริดแม่งเอ้ย เขาเป็นจอมปีศาจ
งี่เง่าชะมัด ข้าทนดูไม่ไหว ไปนอนดีกว่า
ดียิ่ง คิดจะตามหาเจ้า ไม่นึกว่าจะง่ายดายถึงเพียงนี้ นับว่าข้ามาไม่เสียเปล่าแล้ว